สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับ Wizard Digital Art Channel วันนี้จะมาสอนการใช้ Affinity Photo เวอร์ชันสอง นะครับ ในการสร้างกรอบ Selection เพื่อจะตัดรูปเป็นกรอบสี่เหลี่ยมวงกลม หรือว่าจะ Freehand Selection เพื่อจะตัดภาพออกจาก Background คือตัดเฉพาะรูปรถ รูปหมา รูปแมว รูปอะไรต่างๆ ที่เราต้องการอ่ะ ไม่เอา Background อ่ะ เราเรียกว่า Freehand Selection Tool เนี่ย อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ผมตัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมและกรอบวงกลม ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆรู้เทคนิคเนี่ยมันคือมันง่ายมากเลย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเตรียมหน้ากระดาษไว้ก่อน ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะ ก็ต้องไปสร้างไฟล์ new หน้ากระดาษไว้ก่อน อันนี้คือเดี๋ยวเราจะมาลองตัดรูปรถนะครับ อันนี้คือต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วแหละ อ่า เราจะใช้เครื่องมือในชุดนี้นะ อ่า สี่เหลี่ยมเราเรียกว่า rectangular marquee tool นะครับ ถ้าส่วนเป็นวงกลม elliptical marquee tool ส่วนที่เป็นรูปบ่วงบาศสีส้มๆนะ เรียกว่า freehand selection tool ใช้ในการวาด selection เพื่อตัดรูป เดี๋ยวเรามาดูสี่เหลี่ยมก่อน นี่เป็นวงกลมวงรีนะ เราใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัดเป็นภาพไดคัตเลยเนี่ย เราใช้ตัวนี้ครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนบ่วงบาศนะนะครับ ใช้ไม่ยากครับ ฝึกใช้แป๊บเดียวก็เป็นนะครับ ซึ่งเอาไปประยุกต์ใช้กับ Affinity Photo เวอร์ชันสอง ใน iPad ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะใกล้เคียงกันครับ ทั้ง Desktop และ iPad เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกเครื่องมือตัวนี้ก่อนในการตัดรูปนะครับ นี่วาดให้ดูนะครับ เวลาตัดก็คือคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากเป็นกรอบเนี่ยขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็จะย้ายกรอบย้ายตำแหน่งอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสั่ง Copy ภาพเนี้ยเพื่อที่จะเอาไป ใช้งานเนี่ยได้เลยอ่า โอเคเนี่ยนะครับเวลาคลิกเราก็คลิกเลย ถ้าคลิกใหม่รูปเก่าที่เราวาดไว้แล้วมันไม่สวยเนี่ยหรือขนาดมันไม่ได้มันก็ถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติโดยเราไปคลิกพื้นที่ว่างๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สั่ง edit copy ไป copy มาเสร็จปุ๊บเรามาที่หน้ากระดาษที่เราเตรียมไว้ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไฟล์ new แล้วก็สร้างหน้ากระดาษตามขนาดที่อยากจะใช้ขึ้นมาแล้วกันนะครับ แล้วก็สั่ง edit paste เนี่ยรูปที่เราตัดออกมาเนี่ยมันก็จะมาอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมก็จะมาเฉพาะที่เราทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้ใช่ไหมครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเส้นประๆนั่นน่ะเราเรียกว่า selection เนี่ยก็จะมาแค่ส่วนตรงนี้เห็นไหมแบบนี้เลยเห็นไหมไม่ยากเลย ถ้ายกเลิกการทำงานก็ select deselect เป็นการจบการทำงานไปครับ อันนี้ผมสั่งจบให้ดูนะ หรือว่าเราอยากจะให้ selection กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ select แล้วก็ reselect นะครับ reselect re นะครับ ถ้ายกเลิก deselect ก็คือ de นะครับ แล้วก็ select นะนั่นแหละนะครับ ถ้าเรียกกลับมาอีกครั้งก็ re แล้วก็ select นั่นนะครับ เป็นการ reselect กลับมาใหม่ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยในการทำงาน แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะตัดทีหลาย ๆ กรอบในรูปเดียวกันไปใช้งานทำยังไง เราก็ไปกดปุ่ม add ที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้ไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็มาตีกรอบ เราจะสร้างกี่กรอบนะครับ มีกี่ขนาด เราก็ลากไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้อันแรกที่เป็น new เนี่ย มันจะยกเลิกเวลาที่เราสร้างกรอบใหม่ แล้วคราวนี้เราได้เรียบร้อยก็ edit copy ไป กลับมาที่หน้ากระดาษที่เราเตรียมไว้สั่ง edit paste เห็นไหมรูปทั้งหมดเราตัดมาสามกรอบ มันก็จะเข้ามาสามกรอบอย่างที่เราตัดเลย เราเว้นช่องว่างอะไรไว้ มันก็จะเว้นช่องว่างเหล่านี้ให้เราด้วย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราสามารถที่จะดัดแปลงอะไรตรงนี้ใช้ในการตัดรูปภาพเป็นลักษณะแบบนี้ได้เพื่อจะทำงานกราฟิกเนาะ เดี๋ยวผมสั่งยกเลิกก่อน select deselect จบการทำงานไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือถัดมาครับ ถัดมา อ่าเป็น elliptical ก็คือตัดเป็นวงกลมวงรีนั่นเอง ถ้าเป็นวงกลมกดปุ่ม shift ขณะที่ตัดรูป ถ้าเป็นวงรีไม่ต้องกด shift นะ เราก็ลากไปได้เลยจะแนวตั้งแนวนอนอะไรก็แล้วแต่เรา คราวนี้ผมลากเป็นวงกลมผมกด shift ไว้ด้วย อ่าเดี๋ยวผมลองทาบลงไปบนนะครับ เวลาทาบรูปก็ คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการจะตัด แล้วก็สั่ง edit copy ไปกลับมาที่ชิ้นงานนะครับ สั่ง edit paste นะรูปมันจะเข้ามาแต่บางครั้งมันเข้ามาอยู่ด้านหลังนะครับ เป็น layer อยู่ด้านล่างไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะคลิกขวาที่รูปนะ แล้วให้คุณคลิกหัวข้อ arrange นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ move to front นะครับ move to front เพื่อที่จะย้ายขึ้นมาอยู่ด้านหน้า เพราะว่าเรามีหลาย layer เนาะ ถ้าเราสั่งแบบ move one ครั้งเดียวเนี่ย มันจะขึ้นมาแค่ step เดียว ถ้ามันมีหลายๆ layer ก็ต้องสั่ง move to front เลยจะมาอยู่หน้าสุดเลยเอาคราวนี้เราผมจะลองตัดดูตรงนี้นะครับ จะลองใส่แบบค่า feather ค่า feather คือทำขอบแบบเบลอๆนะครับ อันนี้ลองจะตัดเป็นแบบวงรีให้ดูก่อน เนี่ยแล้วก็คลิกแล้วก็ลากนะครับ ก็จะเป็นกรอบอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าเราต้องการจะลากใหม่ก็คลิกพื้นที่ว่างๆไปทีหนึ่งจบการทำงานไปก่อน แล้วก็จะยกเลิกของเก่าไว้ให้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองเลื่อนดูที่เราจะตัดตรงบริเวณนี้ เสร็จแล้วแล้ว edit copy อันนี้คือไม่ได้กด shift นะ ตัดเป็นวงรีก็คือคลิกเมาส์แล้วก็ลากให้ได้เป็นสัดส่วนวงรีตามที่เราต้องการอ่ะมาอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวผมสั่งคลิกขวาครับ arrange move to front นะครับ ก็คือมันก็จะย้ายมาอยู่ด้านหน้า ถ้า move forward one ก็คือขึ้นมาแค่ layer เดียวจากนี้เรามีอยู่ สี่ห้า layer เราก็สั่ง move to front เลย ก็จะย้ายมาอยู่เป็น layer ด้านบนสุดเลยแบบที่คุณเห็นในฝั่งขวามือตัวอย่างนั่นเองนะครับอ่าที่มันเป็นแถบสีเทาๆอยู่ตอนนี้อ่าเนี่ยพวกนี้เราสั่ง move to front ก็คือมันจะขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเลยครับ อ่า เป็นไง พอทำทันเนาะนะครับ ถ้าดูแล้วก็ทำทำทำตามไปด้วยเนี่ยมันก็จะดีครับจะได้จำได้นะครับ เสร็จแล้วผมสั่ง select deselect จบอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะลองตัดแบบมีขอบเบลอก็ใส่ค่า feather ลงไป สมมติผมพิมพ์ สามสิบ แต่คุณจะพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้นะ ยิ่งค่ามากก็ยิ่งขอบเบลอฟุ้งมากนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาวาด selection บริเวณที่ต้องการจะตัดไป สมมติต้องการจะบริเวณนี้อ่ะตัดเป็นกลมๆนะครับ ตรงไฟหน้ารถเนี่ย เสร็จแล้วสั่ง edit copy ไป อ่า edit copy กลับมาที่หน้ากระดาษที่เตรียมไว้ครับ edit paste อ่า เรียบร้อยแล้ว คุณเห็นไหมครับ มันก็จะมีเป็นขอบเบลอๆเนี่ยรอบๆนะครับ แต่นี่คือผมสั่งไว้แค่ สามสิบ พิกเซล มันก็จะไม่เบลอมาก แต่ถ้าเกิดคุณใส่ค่าเป็น ห้าสิบ หกสิบ หรือว่าร้อยนึงเนี่ย มันก็จะมีความเบลอมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ลักษณะงานหรือว่าความชอบในการออกแบบของคุณด้วยเนาะ ไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับ ในการใช้ค่า feature หรือว่าถ้าทำขอบเบลอ นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วสำหรับ สอง ตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลม เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองตัดภาพนะครับ นี่ผมสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวผมจะเทสีลงไปนะ เพื่อจะทำเป็น background อันใหม่ขึ้นมา จะลองตัดภาพไดคัทด้วยใช้ freehand selection tool คือตัดมาเฉพาะรูปรถอย่างเดียว รูปรถสปอร์ตสีเทาๆเนี่ย ผมเลือกถังสีมาคลิกลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวจะสร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวจะสร้าง layer ใหม่ เดี๋ยวไปที่หน้าต่าง layer เดี๋ยวจะสร้าง layer ใหม่เพื่อใส่สี ก็กดปุ่มข้างๆถังขยะนะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม จากนั้นก็เทสีลงไปครับ เลือกสีเรียบร้อยแล้วเทลงไป เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเลือกใช้เครื่องมือ freehand selection tool นะครับ เพื่อที่จะไดคัทภาพ อ่า เราก็เลือกเครื่องมือมาเสร็จ ผมสั่ง select deselect จบการทำงานของ selection เก่าๆไว้ก่อน จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเลือก freehand selection tool ให้ดูอีกรอบนะ รูปวงบาศ แต่ว่าตรงนี้ผมจะไม่ใช้แบบ freehand นะ เพราะแบบ freehand เนี่ย มันต้องอาศัยความแม่นยำของมือคุณในการลากเมาส์หรือว่าลากเมาส์ปากกามาก แต่ถ้าเกิดคุณไม่แม่นเนี่ย มันก็จะตัดได้ไม่สวย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราไม่มีความแม่นยำเนี่ย มันก็จะตัดไม่ได้อยู่แล้ว เรามันต้องมาเสียเวลาซ่อมไอ้ขอบขอบเกินๆอีกตั้งหลายนาทีเนี่ย เราไม่ใช้ เราก็ใช้ตัว polygon เลย เพื่อจะเป็นการคลิกเมาส์สร้างเส้นต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยเครื่องมือใน Photoshop ก็มีใครเคยใช้ Photoshop มาก่อนเนี่ย คิดว่าน่าจะคุ้นเคยกับเครื่องมือตัวนี้แล้ว เพราะเราใช้ตัดรูปตลอดแหละ อ่ะ คุณก็ลองดู แต่ถ้าเกิดใครใช้ Affinity เป็นโปรแกรมแรกเลยเนี่ย ก็ลองคลิกดูนะครับ มันแค่คลิกเส้นต่อกันไปเรื่อยๆเอง ถ้าเส้นไหนเราคลิกไปแล้ว มันผิด ก็ให้กดปุ่ม delete หนึ่งครั้ง มันจะลบเส้นที่ผิดหนึ่งครั้ง ถ้าเรากดสองครั้งก็จะลบไปสองเส้นเนาะ เราก็สามารถคลิกซ้ำใหม่ได้เพื่อที่จะสร้างให้เป็น selection เนี่ย เราก็ค่อยๆคลิกไปครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยก็ลากเส้นนะครับ ส่วนไหนที่เป็นส่วนโค้ง เราก็พยายามคลิกให้เส้นมันสั้นแล้วก็ทีๆหน่อย มันก็จะค่อยๆโค้งไปเองนะครับ จะปรับองศาของมันเองครับ ให้ค่อยโค้งไปเนี่ย ไปกับรูปทรงของรูปภาพที่เราตัด อ่า โอเค เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมลองกดปุ่ม delete ให้ดูนะครับ แล้วกดปุ่ม backspace ได้นะครับ ทั้ง Mac และ พี ซี ปุ่มเดียวกันครับ ในการลบเส้นที่ผิด เราก็ค่อยๆคลิกไปเรื่อยๆนะครับ คลิกไปเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวก็ค่อยๆคลิกไปตรงล้อมันจะโค้งหน่อยใช่ไหมครับ เป็นวงกลม เราก็ต้องค่อยๆคลิกให้มันถี่หน่อย เพื่อให้เส้นเนี่ยมันโค้งไปตามองศาของล้อด้วย เราก็ค่อยๆคลิกไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า ไล่มาถึงตรงสปอยเลอร์หลังแล้ว ค่อยๆคลิกไปครับ เวลาทำก็ฝึกทำบ่อยๆนะครับ พยายามให้มันแนบรูปมากที่สุด ถ้ามันไม่แนบรูปเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่เราไดคัทไปมันก็จะติดข้างหลังที่เป็นต้นไม้ต้นมะพร้าวรูปตึกอะไรอย่างนี้ไปนะครับ เราก็ค่อยๆคลิกไล่ไปเรื่อยๆครับ ถ้าทำผิดก็กดปุ่ม backspace หรือ delete ก็ได้นะครับ ทั้ง Mac และ พี ซี กดปุ่มอันเดียวกันนะครับ คลิกไปเรื่อยๆครับ คลิกไป คลิกไป คลิกไปเลยนะครับวัยรุ่น อ่า คลิกไป คลิกไปเรื่อยกลับมาจุดเริ่มต้น มันก็จะกลายเป็น selection นะครับ อ่า โอเค พอเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ copy ไปวางในหน้ากระดาษที่เราเตรียมไว้ที่เราทำ background สีเขียวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะ copy ไปนะ ก็เดี๋ยวไปที่คำสั่งนะครับ ไปที่คำสั่ง edit เลือกหัวข้อ copy อ่า copy มาละ กลับมาที่นี่สั่ง edit paste เอารูปเข้ามา โอเค ตอนนี้มาอยู่ด้านล่างเราก็ย้าย layer มาอยู่ข้างบนก่อน ใช้เครื่องมือนะครับ ลูกศรดำอ่ะในการเคลื่อนย้ายตำแหน่ง โอเค เดี๋ยวต่อไปจะสอนสร้างเงาว่าตอนนี้รถมันยังดูลอยๆหน่อย เราจะใส่เงาใต้ รถนิดนึง เราก็มาที่ layer นะครับ เดี๋ยวกดปุ่มบวกข้างๆถังขยะเพื่อจะสร้าง layer ใหม่ เวลาสร้าง layer ใหม่จะไปย้ายไปอยู่ข้างบนแล้วก็ลากลงมาอยู่ด้านล่าง ให้อยู่ระหว่างตัวรูปรถนะครับ อ่า แล้วก็ตัว background สีเขียวของเรานะครับ เพื่อจะทำเป็นเงา แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ข้างบน เดี๋ยวเงาจะทับรถนะ ผมตั้งชื่อแล้วกันคุณจะได้เห็นนะ อ่า layer car คือ layer รถ อันนี้เดี๋ยวก็คลิกลงไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ อ่า shadow ก็คือเงานั่นเอง กด enter หนึ่งครั้ง ให้มันยืนยัน เสร็จแล้วก็มาเลือกเครื่องมือ freehand selection tool นะครับ แล้วก็ใช้เหมือนเดิมเลยเป็น polygon เราก็จะคลิกคลิกไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นตาม สี่เหลี่ยมๆเนี่ย เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ คล้ายๆรูปทรงของรถสปอร์ตคันนี้นะครับ หน้าตามันเหมือนแมงสาบเหมือนกันนะครับ ไอ้รถ Lamborghini เนี่ยนะครับ อ่า เราก็คลิกวนจนรอบเสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้แบบนี้เสร็จเรามาตั้งค่าเลือกสีเป็นสีดำหรือสีเงาอะไรก็ได้ที่คุณต้องการทำเป็นสีของเงาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกเครื่องมือถังสีที่อยู่ใต้เครื่องมือ Freehand Selection Tool นะครับ คุณจะเห็นมันจะมีรูปเป็นถังสีเนี่ย สีหกกระชอกมาเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาเครื่องมือเนี่ยมาคลิกลงไปเลย เทสีลงไป เวลาเทสีไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเราทำถูก layer มันก็จะอยู่ด้านใต้รูปรถเราอ่ะผมปิด layer รูปรถเราให้ดูปิด layer car ไปเห็นไหมเมื่อกี้เราก็จะเห็นไปอย่างนั้น เสร็จแล้วเราก็สั่ง select deselect จบการทำงานของ selection เพราะเราจะไปใส่ filter blur ก็ไปที่หัวข้อ filter เลือกหัวข้อ blur Gaussian blur Gaussian blur เนี่ยเป็น filter blur ที่เราสามารถตั้งค่าได้เองตามชอบจะให้เบลอมากเบลอน้อย เราก็เลือกนะครับ ข้างล่างมันจะเป็น sharpen นะ เราเลือก Gaussian blur นะ เสร็จแล้วก็มาเลื่อนปุ่ม radius นะครับ เพื่อจะปรับ ความเบลอของตัวเงารถนั่นเองนะครับ ชอบมากชอบน้อยก็ปรับไป แต่ถ้าปรับเยอะเงามันก็จะฟุ้งแล้วก็มองไม่เห็นตัวเงานะ เราก็ลองปรับให้มันดูแบบสวยงามมาแหละ ว่าง่ายๆนะครับ ก็ต้องใช้ นะครับ ดูแล้วกันว่าชอบแบบไหน อ่าต้องลองใช้ดูแล้วกันว่าชอบแบบไหน อันนี้ผมได้แล้ว เป็นไงครับ รถก็จะดูไม่ลอยแล้วก็มีเงาเรียบร้อยแล้ว เป็นไง วิธีการใช้เครื่องมือพวกนี้มันสามารถมาประยุกต์ใช้กับอะไรได้หลายอย่าง นอกจากตัดภาพก็มาทำเป็น selection เพื่อจะใส่สีทำเงาอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่เป็นกรอบสีอะไรต่างๆก็ได้ ก็แล้วแต่คุณนะครับ เป็นไงครับสำหรับคลิปเบื้องต้นการใช้เครื่องมือเบื้องต้นในการตัดรูป เครื่องมือยังมีหลายตัวเราก็จะค่อยเรียนรู้กันไปนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้แหละ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์นะครับ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ หรือว่าไปที่เพจ Facebook Wizard Digital Art ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ